และแล้ว ขาที่เจ็ดก็มาถึง กูอยากเห็น อยากรู้ว่าไอ้คำพูดที่บอกว่าหากมีอีกครั้ง จะดำเนินการนู่นนี่นั่นนะนะ ประชาชนเขารอฟังอยู่ เขารอดูการกระทำอยู่ นะ เออ คนที่เจ็ดแล้วนะ และชีวิตเขาอะ จะอยู่ยากลำบากขนาดไหน ลองเป็นตัวเองลองคิดดูนะ ถ้าขาขาดหนึ่งข้าง นะ คำถามนี้นะ รวมไปถึงอีนักมนุษยชนด้วยนะ แล้วก็อีสอสอตัวดีด้วยนะ อีส้มเน่าอะนะ เออ สำเนียกไว้ด้วยนะ ทหารที่เขาปกป้องประเทศชาติและแผ่นดินที่มึงยืนอยู่ที่มึงเรียกว่าแผ่นดินแม่ ของมึงเนี่ย เขาต้องเสียสละขนาดไหน มึงอย่าดีแต่นั่งในห้องแอร์แล้วแถไปวันๆ ประชาชนเขาก็ดูพวกมึงอยู่ แล้วพลัง เงียบของประชาชนเนี่ย จะตัดสินพวกมึง เจ็บปวดที่สุดคือ อีนักมนุษยชนเนี่ย นะ เอาเป็นว่า ครั้งเนี้ย ผม ให้โอกาสคุณได้ออกมา เรียกร้อง ในสิ่งที่ควรเรียกร้อง ให้ คนในชาติของตัวเอง ให้ทหารผู้ที่ปกป้อง ประเทศที่คุณอยู่ อีกครั้งหนึ่ง นะ จำไว้นะสวนะ คุณคงรู้ซึ้งแล้วว่าการที่คุณออกไปบอกว่าเราก็ เอาไข่ไปหย่อนใส่เขมรเหมือนกันน่ะ มันออกมาจาก สมองที่ตีบตันของคุณ ผ่านตรงนั้นมาแล้ว มันคงเป็นยารักษา เส้นสมองที่ตีบตันของคุณให้เปิดกว้างแล้วนะ ถ้า ไม่มีเลย แม้แต่ ความคิด อันดีๆสักอย่างหนึ่งก็ ก็ตามนั้นน่ะนะ ประเทศไทยเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ ผมรับรองได้ว่าพวกคุณมึงอะ รอวันชิบหายได้ ประเทศไทย เป็นเมืองนักรบ กว่าที่จะได้แผ่นดินนี้มา บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ต้องเสียสละ ไปไม่รู้เท่าไหร่ ต้องนอนทับถมกันสูงขึ้นจนเป็นแผ่นดินไทยผืนนี้ สำนึกได้ให้สำนึก นะ และขอแสดงความเสียใจกับ ทหารผู้กล้าของเรา ที่ต้องมาสูญเสียขาคนที่เจ็ดด้วย ผมหวังว่า ประเทศเรา จะอยู่รอดปลอดภัย พวกเราคนไทย ต้องช่วยกัน เปิดโปง แฉ ลากไส้ ถอดหน้ากาก นักการเมืองชั่ว ข้าราชการเลว ออกมาให้หมด ไม่งั้น ลูกหลานของเรา จะลำบาก หากคนเหล่านี้ เป็นใหญ่เป็นโต ในแผ่นดินนี้ โอเค ฝากไว้ให้คิดครับพี่น้อง แก๋ว